اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد Wa ala alihi wa Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ayang uh, meliuk kepada semua pemina ngaji kroeh ataupun pemina ayang uh, mana sanggup nak ngaji kroeh. Uh, Kepok-kepok santisuk santisuk เรามาเจอกันในคลิป uh, ที่สองนะครับในคลิปที่สองเรามาเรียนรู้ภาษาอัลกุรอานในฮุรุฟที่สามกับฮุรุฟที่สี่นะครับวนี้เราไปนะจีบาสอกรเอฮุรุฟที่สและฮุรุฟที่สี่นะคบันนมาย่งนจีบาสอกรเอฮุรุฟที่สามและฮุรุฟที่สี่นะคับวันนี้เรามิ่งะจีาสอกรเอฮุรุฟที่สามและฮุรุฟที่สี่นะครัรามยิงนะจีบก dan huruf yang keapa pada malam ini huruf pertama huruf reg nah huruf reg anwa ta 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 huruf yang kedua huruf ti kedua nah anwa sa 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 Amari kita tahu mukrot mok, นะครับมาเรียนรู้กับมุครดต้นออกเสียงนะครับหรุ่แรกนะครับต่ต,ต่ปลายลิ้นมาแตะที่ไรฟันด้านบนห u j u n g l ลิโ h s ส n t u h d ด s สิรัตันกี่อัตช์หัวรุ่งที่สอง พุรุษที่สองนะครับอา่านว่าแสมุขรดต้นออกเสียงนะครับปลายลิ้นมาแตะที่ปลายฟันหน้าด้านบนนะครับปลายลิ้นนะครับมาแตะที่ปลายฟันหน้านะครับรู้จักนะครับฟันหน้านะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเดี๋ยวเรื่ววรองนี้เดี๋ยอ a ด a p t ย่อดูมุครถนิ่ง lidah sentuh di siratan gigi huruf yang kedua hujung lidah sentuh di hujung gigi depi atas mari nah mana kala kita boleh baca dah ta sa ta sa maka hari ini dalam muka ni naik chong ti kotak yang kedua naik kotak yang kedua ni hak marang ada dah dua huruf yang kita ngaji kemarin a ba ma, ma, maka mari tambah hari ini pula dua huruf ta sa insyaallah nah, nah boleh baca sebab kemarin kita ingat dah hari ini pun kita tahu dah dua, -dua huruf ini baca lagu mana nah peringatan Kali lagi ta sa huruf yang ada baris atas ataupun huruf yang ada baris ฟัตแทาบาจอบโกโมโลตัลิันเอีกครั้งนะครับหัราที่มีสระฟัตแทหรือที่มีสระด้านบนนะครับให้เราอ่านเปิดปากแล้วก็อ่านสั้นนะครับอ่านสั้นนะครับห้ามอ่านยาวนะครับสั้นๆอนะทำไปแล้วนะครับเรามาเริ่มอ่านในช่องที่สองนะครับอ่านเองนะครับ

สะอาตา,ตา,าตอัลฮัมดุลิลละห์นะคิตาบ้ลบาโจกามะกามะดาเลคอตอยังเดวะนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราได้อ่านพร้อมๆกันในช่องที่2นะครับแล้วก็เราก็มาอ่านในช่องที่3นะครับอันนี้จะบอกความแตกต่างนะครับระหว่างช่องที่3กับช่องที่1กับช่องที่2นะครับช่องที่1กับช่องที่2ฮุรุฟ ที่มีสระฮุรุฟที่มีสระฟัตฮะช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองเนี่ยฮุรุฟที่มีสระฟัตฮะแล้วก็มาดูช่องที่สามนะครับฮุรุฟที่ไม่มีสระฟัตฮะอ่ะปองฮูรุฟอย่างตาดออาดอบาลิอัตตาอัตปองฮูรุฟอย่างติดออาดอฟัตฮะแล้วก็ฮูรุฟอย่างตาดอฟัตฮะมาเรีิดตบอจปกนามู หุรุฟที่ไม่มีสระฟัตฮะเรามาอ่านเชื่อของหุรุฟแต่ละหุรุฟนะครับวันนี้จะมีสี่หัรุฟนะครับจะมีสี่หัวรูปวันนี้มีอันดับ u ัวรูปมาก่อนดัวหัวรูปนิ่ u มูลอมูล d อย่างดัวสัตว์ดัว a h า u ี่เราได้เรียนรู้กัน a h h ว u ันนี้เราจ h มาเพิ่มหันิ่งนะหัวรูปที่สามและหัวรที่สนะครับมาครับผมจะอ่านให้นึงเที่ยวนะครับอลิฟ Alif, ba, ba, ta, ta, sa, sa. Da Da sudah? yang, kap. yang kap. Insya Allah. Nah, lagi. Nggak jadi lagi. Nggak jadi lagi. Nggak บะตะซะอาลิฟบะตะซะอาลิฟบะตะซะอัลฮัมดุลลลิห์นะครับวันนี้เราก็ได้เรียนภาษาอัลกรุรอานในฮุรุฟที่3กับฮุรุฟที่4นะครับ ลฮัมดุลิละวันนี้เราก็คิดว่าคิดว่าคงไม่ยากนะครับวันนี้เราได้ผ่านแล้วสองคูรุฟแล้วก็บวกกับของเมื่อวานอีกสองครูปเป็นสี่คูรุฟนะครับเราก็ไปเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าฮุรูปไหนที่เราคิดว่ามันยากเราก็พยายามดูหลายๆครั้งนะครับ allah, อินชาอตหรออัลลอฮ์ก็จะให้ความง่ายดายกับผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ที่จะเรียนรู้แล้วก็อลัลลอ Hai kwamei daikapu timi kwan yang eh, pada hari ini deh ah, kita sudah ngaji dah huruf yang ketiga dan Pak maka dah Mano bahasa payo sikit ah, kita uleh banyak kali sikit dah uleh banyak kali usaha ต่อกลดด๊อกวิ่งโนบายจุดที่ปะอย่างมโนสายโอยกและอัลลอฮฺเราอ่านจักรวิจารณ์อ่านอย่างโน้มครัดเนี่ยนะหละที่ว่าในฮาริ่งนะครับวันนี้ขอดุอาให้ทุกท่านเนี่ยอยู่ในความดูแลของพระองค์อัลลอฮ์สุบานุอัลลอฮฺขอให้ทุกท่านมีความสุขมีริสกีที่ฮาลาลสามารถที่จะเลี้ยงชีพของตัวเองก็เลี้ยงคนในครอบครัวนะครับ Pada hari ini kita berada sekarang ni dulu. Subhanakallahumma bika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.